ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องยูทูบวัฒน์คนทำสวนนะครับ ครับ มื้อนี้กะ ก่อนอื่นเนาะ ผมก็ขออนุญาตก่อนนะครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ผมขอใช้เป็นภาษาท้องถิ่นได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าผมก็บ่ค่อยเก่งทางภาษาไทยปานใดนะครับ ขอใช้ภาษาท้องถิ่นนี่แหละครับ เว้ากันง่ายๆ เว้ากันไหลๆ ลื่นๆ นะครับ บ่สะดุดนะครับ จากทุกคลิปนะครับ จากนี้ไปนะครับ ผมจะใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงสิบ่ดราม่านะครับ ครับ ก่อนอื่นผมก็มาอยากให้เบิ่งระหว่างทุเรียนกับบักฮุ่งนะครับ ต้นมะละกอนี่นะครับ ครับ นี่ครับ มันเป็นแนวทางที่ผมคิด ที่ผมเห็นแล้วก็ผมจะทำนะครับ จึงเกิดการเนี่ยครับ ได้เอาบักฮุ่งมาแซมนะครับ ครับ บักฮุ่งสองต้น สองต้นนี่ เกิดจากผมเอาฝุ่นมาใส่นะครับ เอาพวกเศษอาหารเฮานี่ล่ะ ผมก็มาถิ่มไว้นี่แหละครับ บัดนี้เพิ่นงอกขึ้นมานะครับ ก็มีหลายต้นอยู่แหละครับ งอกขึ้นมา ผมก็ปล่อยไว้นะครับ เพราะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนเฮาได้คัดแยกเพศนะครับ เฮาก็ตัดออกเหลือสองต้นนี่แหละครับ ที่จะเป็นต้นสมบูรณ์ เป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ <coughs> ที่เพื่อนๆ คงเข้าใจเนาะครับ ดอกสมบูรณ์เพศของมะละกอนะครับ เพิ่นว่าต้นกระเทยนั่นล่ะนะครับ <coughs> จะทรงสวยนะครับ จะทรงสวยนะครับ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ กินสุกนะครับ นี่ครับ ผ่านมา 4 เดือนกว่าแล้วนะครับ จากที่ต้นเพิ่นจะตรง ห่างจากต้นในทุเรียนมาประมาณเมตรนะครับ นี่ครับ จากโคนทุเรียนมาหาโคนบักฮุ่งนี่ก็ประมาณเมตรนะครับ นี่แหละครับ โคนเพิ่นนะครับ ผมก็ได้ทำการโน้มต้นมะละกอออกจากต้นทุเรียนนะครับ เฮาคัดแยกเพศแล้ว เฮาก็โน้มเลยนะครับ เพื่อจะให้เขาบ่ได้มาเบียดแย่งแสงแดดกันนะครับ จึงเกิดไอเดียขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ซุมนี้แหละครับ ผมก็จะเฮ็ดคือต้นแบบสองต้นนั้นนะครับ ครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ต้นบักหุ่งที่เฮาทำการโน้มออกไปนั่นก็สวยนะครับ สวยดีนะครับ บ่มีปัญหาเรื่องโรคเชื้อราเข้าทำลายรากนะครับ ครับ ส่วนวิธีการที่จะโน้มแนวใดนั่น เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ซุมนี้ที่ผมปลูกไว้นี่ใหญ่ซะก่อนนะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับ 3 ถึง 4 เดือน เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ ครับ แล้วก็บ่ส่งผลให้บักหุ่ง มะละกอเฮาต้องชะงักนะครับ ง่ายๆ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ FC ที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ